คอนโดน่าอยู่ใกล้รถไฟฟ้า ย่านบางนา ราคา หกพันห้าร้อย บาทต่อเดือน สวัสดีครับ คอนโดลุมพินีวิลล์ ลาซาลแบริ่ง เป็นคอนโดแบบ high-rise สูง ยี่สิบ ชั้น พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวก เช่นสระว่ายน้ำ ฟิตเนส สวนหย่อม ที่จอดรถ การรักษาความปลอดภัย สถานที่ใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็น บี ที เอส Bearing เซ็นทรัลพลาซ่าบางนา บิ๊กซีบางนา เรามาดูตัวห้องกันนะครับ ตัวห้องมีขนาด ยี่สิบสามจุดห้า ตารางเมตร หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ เป็นห้องแบบ one bed มีกระจกกั้นระหว่างห้องนอน โซนแรกที่เราเข้ามานะครับ ก็จะเป็นโซนพื้นที่ห้องนั่งเล่น มีตู้เก็บของ โต๊ะวางของ พอเราเดินเข้ามาข้างในอีกก็จะเป็นโซนห้องนอน มีเตียงนอน ทีวี ตู้เสื้อผ้า หน้าต่างชมวิว ในส่วนของโซนห้องครัวนะครับ ก็จะมีซิงค์ล้างจาน ตู้เย็น ตู้เก็บของ ไมโครเวฟ ระเบียง และโซนสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นโซนห้องน้ำ มีชุดสุขภัณฑ์ เครื่องทำน้ำอุ่น หากผู้รับชมสนใจหรืออยากสอบถามเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ